คุณทั้งหลายครับ ในแต่ละวันในการไลฟ์ ผมมีความสุขในการไลฟ์แล้วก็มีความสุขในการเล่าเรื่องดังนั้นขอให้ทุกคนรู้ว่าผมส่งออกไปด้วยพลังงานบวก แต่ถ้าเกิดคุณฟังเรื่องไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้มันตังหงิดตังหงิดดูรู้สึกเป็นลบ ผมอยากให้เรียนเชิญว่ามีข้อคำถามกลับเข้ามาว่าอาจารย์หมายถึงอะไรเราจะชี้แจงแถลงไขให้คุณอย่าไปตีความอะไรเอาเองนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเพราะว่าเราบอกว่าเรานำส่งธรรมกระจายเสียงไปในไตรโลกธาตุเราออกอากาศเป็นรวมๆเป็นองค์ประกอบเราไม่ได้จำเพาะเจาะจงไปที่ใด แต่เราถอดรหัสที่ถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกควรอาจถูกต้องแต่ไม่ถูกใจไงเพราะฉะนั้น ผมเลยบอกคุณทั้งหลายว่าเฮ้ยนี่อาจารย์ด่ากูเปล่าเนี่ย โทรมาเลยเดี๋ยวจะบอกแต่ที่แน่ๆต้องไม่มีคำด่าจากเราเพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อด่าคนเราเกิดมาสร้างบารมี เราเกิดมาทำความดีด้วยวจีสุจริตคำใดไม่จริงก็มาคุย discuss กันมันอาจเข้าใจผิดกันได้ แต่มันต้องเคลียร์ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ทึกทักและตัดสินใจไปเองอันนี้ต้องพูดป้องกันไว้ชัดเจน คุณทั้งหลายครับ ในการสร้างบุญและกุศล มันมีเรื่องราวที่ เราอยากจะเล่าเรื่องมากมายหลากหลายประการ ผมไปอ่านเจอ คำเขียนของ ท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าวาดวัดแสนเกษมอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพนี่แหละ ท่านเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อวันที่สามสิบมีนานี่เองเป็นพระหนุ่ม รุ่นใหม่ครับแต่บารมีใหญ่ ท่านชื่อท่านพ่อเนนพระมหาณัฐวุฒิ ณัฐธิโกสำเภา เป็นด็อกเตอร์เป็นนักธรรมเอกปริญญาธรรมหกประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง การศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต แล้วก็ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะจบปริญญาเอกด้านการศึกษาซะด้วย ผมไม่ได้เห็นบรรยากาศงานอะไรนะแต่ผมอ่านคำท่านแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โห นี่ไงผู้สร้างบารมีมาถึงพร้อมผมเห็นสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยนะครับไปเป็นประธานการแต่งตั้งแล้วก็เห็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร องค์จากวัดมหาธาตุนะครับสมเด็จพระพรหมครับวัดมหาธาตุก็ไปเป็นผู้แต่งตั้ง คำที่ท่านเขียนนั้นเขียนงามมากครับคุณทั้งหลาย ท่านเขียนว่ารักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติแม้นไม่ใช่เชื้อไม่ใช่ชาติก็ยังมาหามาส่งถึงกันด้วยกำลังบุญญาฤทธิ์ คำนี้หมายความว่า มาแล้วก็ให้รักกันเหมือนพี่ดีต่อกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติแม้นไม่ใช่เชื้อไม่ใช่ชาติมาหามาส่งกันด้วยกำลังบุญญาฤทธิ์บุญญาฤทธิ์จะพามาเจอกัลยาณมิตรเสมอนะบุญจะพามานะคุณ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระรัตนตรัย กับความ รู้สึกทั้งหลายที่พูดไม่ออกบอกไม่ได้ เพียงแค่รู้ว่าอาตมาตื้นตันใจปิติจิตเป็นที่สุดในชีวิต ที่ได้รับความเมตตาในพ่อแม่ครูอาจารย์อีกทั้งกัลยาณมิตรแขกผู้ใหญ่ในดวงใจคณะศิษยานุศิษย์ท่านพ่อเณรทั้งนั้นมองไปทางไหนก็มีแต่ศิษย์เราภูมิใจเหลือเกิน ที่ทั้งหลายได้มาร่วมกันแสดงพลังจิตปลุกความชื่นบานให้เกิดขึ้นท่ามกลางสายฝนลมแดดที่มาครบทุกรสชาติในวันเดียว เมื่อวันที่สามสิบนะมาครบหมดเลย แต่ศิษยานุศิษย์และกำลังพลก็ไม่ยอมหลบลี้หนีไปไหนก่อน ผู้คนเรือนพันกับการดูแลที่อาจขาดหล่น บ่นไปให้บ้าง ก็เข้าใจนะและขอยอมรับความผิดนั้นไว้นี่พ่อแม่ครูอาจารย์ครับ ขออโหสิกรรมอภัยเป็นทานจิตนะทุกคน เหมือนกันอะถ้าเกิดผิดพลั้งอะไรไปทำให้ไม่ถูกใจก็อโหสิกรรมกันไว้ก่อน เพื่อป้องกันภัยไม่ไม่มีใครอยากพูดไม่ถูกใจคนอื่นหรอกคุณอยากพูดให้ถูกใจทุกคนอะ แต่มันยากมากที่มันจะถูกใจทุกคนใช่ไหมเพราะแต่ละคนจิตใจไม่เหมือนกันชัดเจนครับ คุณทั้งหลายพ่อแม่ครูอาจารย์จึงบอกว่าขออโหสิกรรมอภัยเป็นทานในจิต ไม่คิดมากเพราะการสร้างบุญจนเกิดเป็นบารมีสู่วาสนาเป็นเรื่องลำบากไม่ใช่น้อยผมชอบคำนี้เหลือเกินครับ ชอบมากๆ การสร้างบุญจนเกิดเป็นบารมีนี่คือขั้นตอนครับทำบุญมากๆรวมตัวกันเป็นบารมีบารมีมากๆรวมตัวกันเป็นอุปบารมีอุปบารมีมากๆรวมตัวกันเป็นปรมัตถบารมีปรมัตถบารมีมากๆเก็บให้ครบสิบหมวดเป็นทศบารมีเต็มกำลังจึงได้เข้าสู่ร่มโพธิญาณ เข้าสู่ลู่พุทธภูมิ แม้นปรารถนาอธิษฐานจะเป็นพุทธเจ้าก็จะเป็นพุทธเจ้าในกาลเวลาหนึ่ง แม้นไม่ได้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเป็นปัจเจกพุทธเจ้าในกาลเวลาหนึ่งหากแม้นไม่เป็นปัจเจกพุทธเจ้าก็จะเป็นอนุพุทธเจ้าในศาสนาใดศาสนาหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นี่คือคำอธิษฐานมากคนที่เขียนอะไรแบบนี้ได้ไม่ธรรมดาก็ท่านท่านจบอะไรเยอะแยะเลยเห็นไหมล่ะ อาตมาไม่คิดมากเพราะการสร้างบุญจนเกิดเป็นบารมีสู่วาสนามันลำบากไม่ใช่น้อยจึงค่อยๆปรับปรุงเรียนรู้ดูจิตกันไปนะโยม ท้ายที่สุด ขอกราบขอบพระคุณไออุ่นแห่งรักศรัทธาจากหัวใจของทุกๆท่าน ที่ส่งถึงกันทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งที่พร้อมน้อมกายใจมาด้วยตนเองก็ดี ทั้งที่ส่งความรักความปรารถนาดีมาสู่พ่อเณรในทุกช่องทางออนไลน์ก็ดี ที่สุดแล้ว ทิ้งไม่ได้ ขอบคุณศิษยานุศิษย์ที่อาสาเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารหลากหลายเยอะมากเกือบแปดสิบเจ้ามาเต็มงานของพ่อแม่ครูอาจารย์ อาตมาจะทยอยแจกของที่ระลึกสู่ท่านเจ้าภาพโรงทานทุกท่านตามบัญชี มงคลดีๆเหล่านี้ท่านทั้งหลายสร้างต่อไปนะ ทำต่อไปนะอย่าได้ท้อท้ายที่สุดขอบารมีของคุณพระพุทธคุณพระสงฆ์คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีธรรมทั้งหลายที่พ่อเณรได้บำเพ็ญมา ข้ามภพข้ามชาตินับไม่ถ้วน ล้วนส่งให้มาถึงชาตินี้ให้ทุกท่านรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีความสุขมีความรักมีความฝันมีแรงกายแรงใจก้าวต่อไป ดูแลกันและกันให้กำลังใจกันและกันส่งถึงกันให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งยามหลับยามตื่นขอจงส่งถึงทุกท่านดังคำกล่าวมานี้จงทุกประการเทอญเจริญสุขสาธุน้อมรับพรครับ เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานนี้สักนิด แต่เราอ่านและได้ยินข้อความเหล่านี้ มันงดงาม ด้วยความกตัญญูตาของศิษยานุศิษย์ คนที่เป็นสาย support ก็เป็นสายปัจจัยก็เป็นปัจจัยบางคนเป็นสายปัญญาก็เป็นปัญญาสายกราฟิกก็เป็นกราฟิกสายคอมพิวเตอร์ก็เป็นคอมพิวเตอร์สายที่เป็นทานบารมีก็เป็นการให้ทานก็ต่อเนื่องกันอย่างนี้คุณก็ครบทุกหมวดอย่างนี้เราไม่ตัดหมวดไหนหมวดหนึ่งออกแต่ไม่ได้ทำแค่หมวดเดียวนี่คือหลักการง่ายๆที่ชัดเจน คุณทั้งหลายครับ เราจึงได้เห็นภาพของบุญบารมีที่เมื่อเช้าเป็นการใส่บาตรที่เราทำคลิปโดยที่ไม่ต้องเห็นองค์พระเพราะครูส้มตั้งจิตด้วยวาจาสัจจะเรื่องของเรื่องคือเมื่อวันที่ไปวัดมหาธาตุ วันนั้นอากาศร้อนมากครับอาจารย์เห็นครูส้มเหนื่อยมากแล้วอาจารย์ก็เลยไปเห็นเขาแช่รังนกเย็นๆไว้ในตู้ ก็เลยถามเขาว่านี่พี่ขายหรือว่าบูชาพระหรืออะไรบางคนก็ซื้อถวายพระบางคนก็ดื่มเองผมผมซื้อดื่มได้ไหมได้เงินก็เข้าวัดนี่แหละคุณอ๋อโอเค ก็เลยซื้อให้ครูส้มแล้วมันอร่อยมากนะ มันสดชื่นเป็นรังนกที่แบบเต็มขวดเต็มกำลังอะ สดชื่นแล้วก็ ราคาไม่ได้แรงอะไร เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปดูในออนไลน์สิ ดีไหมปรากฏ ออนไลน์มีจริงฮะมันเป็นร้าน Official ของบอนแบก ก็เลยสั่งยก ยกโหลยกหลายโหลมาเลยเพื่อที่จะข้อที่หนึ่ง ได้ใส่ในเครื่องไทยทานนะฮะเป็นเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานของพ่อแม่ครูอาจารย์ในงานบวชของสามเณรโพธิธรรมปัญญา ข้อที่สองก็เอาไว้ตักบาตรนี่แหละ ข้อที่สามก็บำรุงธาตุขันธ์ส่วนที่เหลือๆนะเศษอันเป็นมงคล ก็ได้ทำอย่างนั้นด้วยจิตประณีตเนาะ คุณทั้งหลายครับ พอได้ทำอย่างนั้นก็เลยก็เลยให้ครูส้มตั้งจิตอธิษฐานแล้วกัน ว่าถ้าเวลามีเวลาจำกัดจะอธิษฐานยังไงก็สอนไว้แล้วนะครับในในในคลิปเมื่อเช้ามีคนดูประมาณเกือบ สี่พัน นะใช้ได้ออร์แกนิกนะฮะทั้งหมดออร์แกนิก คุณทั้งหลายครับ เรื่องนี้แหละ มันจึงเป็นเรื่องราวของ การที่ เรามองอย่างรอบด้านและก็ไม่ทำอะไรแบบตื่นตูมฮะเราทำแบบเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง และทำด้วยกุศลสร้างกุศลจึงนำส่งให้เกิดบุญที่ดีขึ้นประณีตยิ่งขึ้น กว้างไกลยิ่งขึ้นเกื้อกูลยิ่งขึ้น ตามที่เราอธิษฐานไว้ครบครันทุกประการ แล้วมันก็มีความสุขนะคนที่อยู่ด้วยกันนะเวลาเนี้ยคุณมีความสุขกับเรื่องราวที่อาจารย์เล่าไหม คุณฟังแล้วรู้สึกว่าเออปิติไหม ถ้าฟังแล้วรู้สึกปิติก็แสดงว่ามันคือคลื่นกระแสเดียวกันถ้าฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิดจังวะแปลว่าคนละกระแส คนละสถานี คุณทั้งหลาย การละครั้งหนึ่งมีกระต่ายตื่นตูม ตัวหนึ่งได้ยินเสียงโครมจากลูกไม้ตกใส่ หล่นลงพื้นดังโครมมันตกใจสุดชีวิตคิดว่าโลกกำลังจะถล่ม มันจึงวิ่งหนีพลางตะโกนไปทั่วป่าว่าฟ้าถล่มแล้วฟ้าถล่มแล้วโลกนี้จะแตกแล้ว ว่ากันว่ากระต่ายนั้นเพียงตัวเดียวสร้างความโกลาหล ทั่วทั้งป่าแค่กระต่ายตัวเดียว เพราะสัตว์อื่นๆนั้นไม่ได้คิดและไม่ได้ถาม บางตัวไม่ได้ยินอะไรด้วยซ้ำเห็นเขาวิ่ง ก็วิ่งตาม ด้วยกลัวว่าฟ้าจะถล่มจริงๆบางที นี่อาจเป็นนิทานอีสป ที่ยังเล่าไม่จบก็ได้ครับ จึงมีผู้ที่เล่าให้จบ เพราะบอกว่า ในมุมหนึ่งของป่า ยังมีตัวละครลับอีกหนึ่งตัว มันคือนกพิราบครับ นกพิราบเป็นสัตว์มีปีกและอยู่สูงมันมองเห็นชัดในทุกเหตุการณ์และมันสามารถบินส่งข่าวได้รวดเร็ว นกพิราบเห็นเหตุการณ์ป่าที่แตกตื่นทั้งหมด มันรู้ ชัดเจนว่าจริงๆเป็นแค่เรื่องลูกไม้หล่น ลงพื้น ไม่ใช่เรื่องฟ้าถล่มไม่ใช่เรื่องโลกแตก และที่สำคัญเจ้านกพิราบนี้ มันจึงมีหน้าที่บินไปแจ้งข่าวแก่เหล่าสัตว์ทั้งหลายว่าพวกเธอตั้งสติพวกเธอไม่ต้องกลัว มันคือเสียงของสิ่งตกกระทบพื้นธรรมดา อาจจะมีลูกไม้อีก สี่ห้า ลูกที่กำลังตกใส่พื้น มันก็ดังอย่างนี้แหละไม่ต้องตกใจ อะไรก็ได้ ในสิ่งที่นกพิราบรู้ และต้องบอกแก่สัตว์อื่นๆ ไม่ให้เกิดความวุ่นวาย นกพิราบจึงทำสิ่งนั้น แต่เรื่องนี้จึงสอนว่าพวกเราทั้งหลายไม่ควรตำหนิกระต่าย เพราะกระต่ายมันก็แค่สัตว์ธรรมดา ที่มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น และมองก็ไม่เห็นถึงยอดไม้นะไม่รู้ว่าลูกไม้เป็นยังไง นิทานอีสปเรื่องนี้ จึงสอนว่าความกลัวเป็นธรรมชาติของสัตว์ทุกตัวทุกชีวิต แต่มีสิ่งที่ต้องคิด มันสอนให้เรารู้ว่า ป่าใหญ่จะอยู่รอดได้ต้องมีเสียงที่น่าเชื่อถือและเสียงนั้นต้องมาอย่างดีและมาทันท่วงทีถูกเวลาครับ น้อมโมทนาบุญกับอาจารย์ประภาสชนสรานนท์นะเขียนมาดีมากผมมาปรุงใหม่ นำมาเล่าให้ธรรมปัญญาฟังไว้วันนี้ว่าอย่าใช้ชีวิตอย่างกระต่ายตื่นตูม จงเป็นดั่งนกพิราบที่มองเห็นภาพกว้าง เห็นภาพลึก เห็นรายละเอียดและส่งต่อความปรารถนาดีสู่ผู้คนด้วยความจริง นี่คือเสียงจากฆราวาสประกาศธรรม นำส่งเสียงธรรมกระจายเสียงไปในไตรโลกธาตุเล่าความจริงถอดรหัสจากความจริงถอดรหัสจากสิ่งที่จริงจากมหาบุรุษที่ลงมือแล้วบรรลุจริงๆ ทั้งหมดจึงเรียกว่าการน้อมนำชีวิตรักและรับใช้ใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือน้อมรวมลงด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย นี่คือเสียงจากเราในการสร้างธรรมส่งธรรมนี่คือไลฟ์ธรรมปัญญาครับ คุณฟังเรื่องเมื่อกี้คุณจะเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับ ทุกวันนี้ที่วุ่นวายกันอยู่นี้เพราะ วิ่งตามกระต่าย ที่โวยวาย สุดท้ายก็แบ่งป่าออกเป็นเสี่ยงๆแตกออกเป็นพวกๆแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ก็ล้วนอยู่อาศัยในป่าเดียวกันนั่นแหละมันก็อยู่อย่างนั้น